ตอนรถไฟร้อยฟาอยู่ที่สีลมไปเทียนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถไฟกำลังมาเห็เชิว่นสะพานไทยญี่ปุ่นโอ้คนมาละลาย คำริงจะประดิงจะต้องลงสถาน,นีสยามแล้วก็เปลี่ยนรถอยู่ที่สถานนีสยามคนหลายแห้งคนหลายแห้งสบายดีทุกคนตอนนี้ประพินอยู่บริเวณแถวแถวหัวลำโพงกรุงเทพมหาคนครประเทศไทยเนาะ วิดีโอนี้หัปดาบดินจะพาทุกคนขี่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถไฟฟ้า MRT ไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิน่ทุกคนปดัดดดินจะพาทุกคนไปเบ่งบรรยากาศอยู่แถวแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะเป็นจุดคนไปต่อรถแล้วก็เดินทางไปสถานที่ต่างๆเนาะถ้าจะให้เว่าก็จะคล้ายๆแบบ อยู่ในนครหลวงอินเช่เขาก็จะเป็นแบบตลาดเศร้าที่เนาะก็ถ้าผู้ใดจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆจะต้องไปตอรถเมลรถตู้รถอีหย่างอยู่แถวตลาดเศร้าอยู่ในนครหลวงอิจเช่อนุสาวรีย์ไทยสมรภูมิอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่ก็จะเช่นเดียวกันนะทุกคนจะเป็นศุนจะเป็นศุนรวมหรือว่าเป็นชุดที่เขาจะจอรถไปสถานที่ต่างๆนะทุกคนเห็นบออยู่วันท่านั้นจะเป็น สถานีรถไฟหัวลําโพงเนาะหลายคนอาจจะรู้จักเนาะสถานีรถไฟหัวลาโพงนี่เป็นสถานีรถไฟทีเก่าแก่เป็นรถไฟเครื่องจักรแบบธรรมดานะทุกคนรถไฟธรรมดานะ่ะก็ถ้าผู้ใดเดินทางมาแต่ทางเหนือมาแต่อย่างก็จะมาลงอยู่สถานีหัวลําโพงแห่งนี้แล้วก็ต่อรถไปสถานีต่างๆาถ้าผู้ใดขี่รถไฟเข้าเข้ากรุงเทพนะเนีะมีช่งนงนึงงานเพลราพินซีทุบออกเลยสถานีหัวลําโพงนี่แล้วก็ สิเฮ็ดไม่ด้จังไถได้ว่าตอนนี้บรินใจ่คุยังยังเซวออกอยู่บอเนาะก็แถวแถวนี้อ่าออกไปนี่น้อยนึงก็จะเป็นยาวาราชเนาะเป็นใช้หน้าทาว่วนไปทางนี้ฮั่นปรดบดินก็บรินใจว่าไปทางใดน่าจะเข้าไปแถวสาอรไปอย่างบรแนาใจได้อันนี้บรินใจแล้วก็อยู่ที่โหลล์ลังโพนี่ก็จะมีสถานีรถไฟเอ t มาีหรือว่ารถไฟใต้ดินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วก็จะไปลงอยู่ที่สถาน,นีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินเนาะแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ้องบรรยากาศแถวแนั้นนี่เบิ้องการสัญจรของบริเวณแถวนี้นะ สถานีรถไฟอยู่ทางไหนล่ะอพราะสถานีรถไฟอยู่ทางนี้เกือบจะข้ามไปเบื้องฝากพุ่นแล้วเน่ะทางพุ่นก็เป็นหอลำโพงอย่นี้ถ้าผู้ใดอยู่เบื้องฝากพุ่นเนาะก็สามารถลงเบื้องฝากพุ่นได้เลยเนาะสถานีรถไฟ MRT หรือรถไฟใต้ดินนะลงทางพุ่นก็ได้ผู้ใดอยู่เบื้องฝากพุ่น พายูเบื้องฝักนี้ครันะก็ซีลอยู่วันนี้นะก็ซีลอยู่วันนี้งอลัาพง MRT เป็นรถไฟสา,สายสีน้ำเงินก็เดี๋ยวในรถไฟหรือว่าจังไนปราร์ดินจะบอคอยถ่ายหน่อยนีเจะว่ามันมีผู้คนจำนวนหลายนะเฮาก็ยา่าน่ถ้าพระเจ้าท่านบ่อยากให้เฮาถ่ายหรือว่าบ่อยากเ,เข้าในกล้องทีนะ ทางลงไปหาสถานีนี่ประดับดินเดินทางด้วยรถไฟส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินเนื่องจากว่าปาระตับดินพักอยู่แถวๆตัวเมืองเก่านะแถวๆเาส,สาซิงซ่าแถวๆนี้นะแถวๆหัวลังโพงเถวๆแถวซิๆๆงซ่านี แถวแถวยาวาาชแถวแถวนี้นะจะบ่มีรถไฟ BTS นะรถไฟ BTS ท่านจะเป็นรถไฟเทิงดินเป็นรถไฟลอยฟ้าจะบ่มีรถไฟแถวแถวนี้รถไฟ BTS ท่านส่วนใหญ่จะมีอยู่แถวแถวสุขุมวิทสาทรเจริญกรุงอีอย่างแถวแถวนั้นบ่อนาะส่วนรถไฟใต้ดินท่านแถวแถวนี้ก็จะมีแล้วก็เป็นรถไฟใต้ดินที่หาก็เฮ็ด แล้วมาบดดนมานี่เลยตอนปตัตตดินเฮียนอยู่ไทยก็ยังบัทันมีเชื่อเดี๋ยวเขาจะซื้อเหรียญก่อนนะซื้อเหรียญไปที่อนุสาวารีย์อนุสาวารีย์หัวลำโพงเขาอยู่ตรงนี้นะสามยอดเรา,า,าจะไปทางนี้เขาจะไปนั่นคือบ่อมีอนุสาวารีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมต้องเป็นสถานีใด เดี๋ยวปดัดดบินไปถามพนักง,งานแล้วก็ซื้อตั๋วกับพนักง,งานถี่กว่าว่าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทั่นต้องไปลงสถาน,นีใดนี่ปดัดดบินก็ไปซื้อเหรียญกับพนักง,งานมาแล้วเนาะก็ปดัดดบินเบิงพิษเนาะมันบ่มีรถไฟฟ้า MRT ไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะปัดดบินก็เลยว่านั่ง MRT นี่ไปที่สีลมเนาะไปที่สีลมราคาอยู่ที่19บาท ัจากไปที่สีลมแล้วเดี๋ยวเขาจะไปต่อ,อ BTS U-T สีลมนะไปต่อรถไฟร้อยฝ้า U-T สีลมไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะไปสีลมก็มีแต่สองสอสถานีนะตอนนี้สถานีหัวลำโพงต่อไปก็เป็นสถานีสามย่านต่อไปก็เป็นสถานีสีลม มาฮอสสถานีสีลมแล้วนะทางออกสวนลุมพินีถนนสีลมสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานชลาแดงเนี่ยเขาจะไปสถานีสาลาแดงเนี่ย,ไป,าายไปต่อ b t s อเนี่ไปออกประตูที่สองในการไปต่อรถ BTS นะ เมื่อวันก่อนเนี่ยประดินก็นางรถไฟฟ้า b t s นี่แหละมาแล้วก็ไปขึ้นขี่รถไฟ MRT เนี่ยมาแล้วก็มาต่อสถานีรถไฟ b t s สาราแดงนี่แหละเนาะไปที่ทึกมหานาครประดินย่างไปทางลุมนี่ ย่างไปก็ไ <Solomon> ด้เบ well ิ <point> ่งบรรยากาศเบิ so <to> ่งผู <rawd Moder> ้คนเบิ่งอีหย่างเนาแต่ว่าคั้สิ่งเขาสามารถย่างขึ้นสะพานลอยนี่ทุกคนย่างขึ้นสะพานลอยแล้วก็ย่างไปหาสถานีรถไฟ BTS ได้เลยหน่อยเลยไม่ต้องลงทางลุมนะรถไหลสิแถวนี้แถวสี่ลมนะเราบอขึ้นเรืก็สามารถมีบันไดเรือนขึ้นไปได้หรือว่าจะย่างขึ้นไปก็ได้ย่างขึ้นไปแล้วก็ ย่างต่อไปเรื่อยๆนะไปหาสถานีรถไฟ BTS รถไฟลอยฟ้าถ้าว่าเราหูเส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ในกรุงเทพนี่น่ะแต่ว่าเราต้องหูเส้นทางแถวนี้ก็มีทึกหลายๆเลยแต่สีลอมน่าลายคนเดียจะหูจักรถล้ายหลายรถติดติดเล จะเป็นบ bon อนี่ส่วนลุมใช่ไหมส่วนลุมใช่ไหมตรงนี้ส่วนลุมใช่ไหมขอบคุณครับสะพานไทยญี่ปุน่นโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกันตอนนี้เป็นเวลาสามโมงตอนสวย ก็เริ่มตั้งแต่4โมง3โมง4โมงเป็นต้นไปจนฮอดยท่5โมง6โมงเนี่ยเป็นช่วงที่คนจะเดินทางหลาย,ยทุกคนเป็นจาว่ามนีนักเรียนเขาเจออเ้า,าจก็เลิกโรงเรียนคนที่เขาจะเฮ็ดเรียกขาเจ้าก็เลิกเรียกเลิกงานเนี่ยเนาะ,นะก็ประมาณ4 5โมงม 5, 5, 5, 6, 6โมงเนี่ยรถกำลังติด5โมง5โมง6โมงเนี่ยเราะฉะนั้นี่ยรถรถจะติดสุดแล้วคนก็จะหลายสุดเนาะรถไฟฟ้ารถเนี่ยคนก็จะหลายหลาย เดี๋ยวจะไปเบิ้งอนุสาวรีย์ัยสมรภูมิมาการสั้นจอดรือว่าการเดินทางไปแล้วมาของผู้คนทัานจะคึกคืขึ้นขนาดใหเดี๋ยวเราจะไปชื่อ,อบัตรกันนะดิเซทนี้เราต้องใช้เป็นบัตรแล้วก็มีห้ามขายแนวกินอยู่แวๆนี้ จะไปอนุสาวารีย์ชัยสมรภูมิคนเราอ,อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้าสาราแด,ดงศาราแด,ดง,เ,ง,งดเราก็ต้องต้องไม่ติดต่อว่ะเราก็ต้องต่อว่ะไม่ใจเราะว่าเขาิดไปอนุสาวารีย์ชัยสมรภูมินะที่ว่าต้องได้เ็ดต่อมันจะีหลายต่อแท้ สนามกีลาแห่งชาติหรือว่าขึ้นแล้วก็เหย้า,าไปจากย่านอุณิสาวารีไซสสมอละภุมิเลยบแมนต้องได้ต้องได้เปลี่ยนรถแต่ว่าใซสบัตรบัตรเดียวกันนะจะเป็น BTS คือกันเน,ะนาะนนี่คือสถาน,นีรถไฟสาราดแดงอยู่ที่สีลมเนาะรถไฟฟ้า BTS โอ้ oh, <c oughs> คนมาหลา <c oughs> คนแน่นเลย はい。 าพารากอนบอกโอ้สยามสแควร์วันสยามสแควร์วันโอ้คนลงเยอะมากคนคนลงเกือบหมดเนาะสถานีนี้ <c oughs> คนเต็มเลยเดีว่าคนลงหมดเลยยังเดี๋อวเดี๋ยวปัตตาน,นีเดี๋ยวมีคนขึ้นมาเยอะสถานีต่อไปจะเป็นสถานีสุดท้ายของเส้นทางนี้แหละเดีด๋ยวจะต้องปเปลี่ยนสยามสแควร์วันเดี๋ยวปัตตานจะพาทุกคนมาเที่ยวชมเบิ่ง จะเป็นวิดีโอต่อๆไปนะแต่ว่าตอนนี้เขาจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันก่อนสยามสแควร์วันสยามน,น่าจะยืตดติดๆกันนะมีมีสยามนะท่าน,นสยามใหญ่ อันนี้เป็นนามุนคองนามุนคองแล้วก็มาฮอดที่สนามกีฬาแห่งชาติอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะทุคนอันนี้จะเป็นสนามมิมมนิมบุตรเวลาพรเจ้าจแข่งวอลเลย์บอลแข่งยังก็จะแข่งอยู่นี่ ขอัจน,นะ,ะนี่เป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะทุกคนจะสุดอยู่วันนี้นะถ้าเราอยู่รุมท,ท่านเราก็จะหู้ว่าอ๋อเขาจะมีแข่งกีฬานะีมีอย่างอยู่พุ่นเขาจะมีงานอย่างอยู่ทางพุ่นไหนยู่ที่เดินนะ ยูบันท่านจะเป็นสนามกีฬาแห่งชาติหรือว่าสนามสุขเปอร์ไซส์ซุขเปอไซส์หรือสุขเปอไซส์ถ้าเล่าซิวทีก,ก็ต้องขออภัยเนาะแล้วก็ยูบันนี้ก็จะเป็นมามุนคลองอันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานี่มีบุตรเวลาข้าเจ้าแข่งอ่าวอลเลย์บอลแข่งแบดมินตันนี่ย่างซึ่งก็จาก็มักมาแข่งอยู่นี่เนาะน่าจะมีงานนี่อย่างยูทางพุ่นนี่แหละเส้นทาง รถไฟ BTS ก็จะมาสุดอยู่นี่เดี๋ยวเขาจ็ต้องกลับไปนะคนขับรถต้องเปลี่ยนแต่ขับทางเครื่องฟ้าพุ้นว่ะเอาจ้าคือไปต่อซะนะเอาเมื่อกี้นี้เขามาทางนี้วะมาทางนี้หรอืมาาหรอ,มา,ารอมาทางพืง้นวะก็แน่ใจ จะลับลางญี่ปุ่นแล้วก็กลับมากลับไปเบื้องฝ้าพุ่นนะเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วเขาต้องไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถไปทางไหนวะผู้โดยสารโปรดทราบ แถบนี้ก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยทุกคนเป็นพื้นที่แม้แต่ตึกนี้ห้างมามุนคลองนี่ก็แมนนะเป็นมหาลัยทีน่นี้พื้นที่กว้างใหญ่เดี๋ยวไปเบิ้งมาเฮาสิตอ่อไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้แนวใดอไปทางไหนวเฮาต้องเบิง้งสีแยกประทุมวันสยามสยามสยาม อ๋อม่มีออก<ม>ด้านซ้ายะทางออกวันนี้จรเราต้องเบกต้อนเอาด๋ว่<ม>สาสรุปก็คือประดับจินเลยมาสนามไอาสถาน,นีหนึ่งเนาะเพราะว่าสถาน,นีสานามกีฬาแห่งชาตินี่เป็นสานามกีฬาทีเา่เป็นสถาน,นีที่สุดท้ายแล้วะนะาความจริงจะประดับินจะต้องลงสถาน,นีสยามแล้วก็เปลี่ยนรถอยู่ที่สถาน,นีสยาม เดี๋ยวเขาต้องขี่รถกลับไปที่สนามอ่าที่สยามเนาะอ๋อศิลปะว่าถ้าทำแห่งชาติกรุงเทพมหานครอ๋อเดี๋ยวเขาต้องไปเส้นนี้ คนหลายคนหลายแหง่งสถานีสยามี่สยาม ขอทษครับถามหน่อยไปอนุสาวรียนะรร์ไทยต้องข้างบนหน่อยครับขอบคุณครับไปอนุสาวรีย์ไทยต้องข้างบนเขากระจายลงๆอ่าแดนอะ่ะ ทีนี้เกือบออกไปแล้วถ้าออกไปสนามกีฬาแห่งชาตนี่คือเอาบัตรคืนเอาบัตรทรงคืนให้กับตู้นี่คือต้องได้ไปซื้อใหม่เลยนะก็ตั้งแต่ผลลำโพงเนาะโเ่แมนตั้งแต่สีลมสาราแดงไปที่ออนุสาวรีไซสมอลแล้วคุณก็33บสาทบาทไฟมาพอดี แป๊บเดียวก็มาแป๊บเดียวก็มาเนี่ยทุกคนประมาณมอสหาาชีที่บอกมาทุกคนสำหรับวิดีโอนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วต้องขออภัยเหตรีประดินว่าจะทายไปจนฮอตอนันดุสวรีชัยสมรภูมิแต่ว่าพอทายวิดีโอมาแล้วอ่า ลืมเส้นทางไปแดนนะทุกคนก็ไปผิดทางหลายบอลเลยก็เลยว่าเหตุให้วิดีโอน,นี้ยาวพอสมควรแต่ปร,รินทรก็อยากให้ทุกคนได้เห็นาการเดินทางในกรุงเทพมหานครแบบคนที่บกค่อยหู้นะทุกคนก็ประรินท์ก็ลองพิดลองถืาในการเดินทางกับรถไฟต่อรถไฟหลายบอลเลยนะ เดี๋ยวปาดนินจะขอจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปพบกันวิดีโอต่อไปดีกว่าตอนต่อไปที่ปาดนินจะพาทุกคนไปเบื่องบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปเบื้องน้กากันเนาะว่าบรรยากาศผู้คนไปต่อรถขึ้นรถล,ลงรถยูอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปติดตามกันตอนต่อไปหรือว่าวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ปาร์ดนินขอลาวไาว้แต่เพียงเท่านี้สบายดี